ธรรมะ สำหรับผู้สูงวัย มีอะไรบ้าง ผู้สูงวัยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีอายุ ปกครองครอบครัวลูกหลาน ต้องมีธรรมะ สำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัย เป็นคุณธรรมประจำใจ ถ้ามีแล้วเนี่ยจะทำให้ ตัวผู้ใหญ่เองเป็นสุข ลูกหลาน ครอบครัวก็พอได้รับความสุข ถ้าไม่มีคุณธรรมเหล่านี้ก็ ตัวเองก็เป็นทุกข์เร่าร้อนน้อยอกน้อยใจ น้อยใจลูกหลาน ลูกหลานก็พลอยเป็นทุกข์อีก คุณธรรมของผู้สูงวัยก็มีอยู่หกข้อ หนึ่งหมั่นสร้างบุญกุศล สองเป็นคนไม่ลำเอียง สามเที่ยงแท้พรหมวิหาร สี่ไม่รำคาญจู้จี้ขี้บ่น ห้าอดทนต่อเวทนา แล้วหกแสวงหาความสงบเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่มีคุณธรรมเหล่านี้เนี่ย จะนำความสุขมาให้กับตนเองและครอบครัวลูกหลานด้วย หนึ่งมันสร้างบุญกุศล เมื่อเราอายุเยอะขึ้นมาแล้วหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วเนี่ย ต้องรีบสร้างบุญสร้างกุศล เพราะอะไรเพราะว่า ชีวิตมันเหลือน้อยแล้วไม่รู้เราจะมีชีวิตได้กี่เดือนกี่ปีไม่เหมือนเด็ก ถ้ามีโอกาส โอกาสมาก็ควรรีบสร้างเอา สมบัติมีก็ต้องแบ่งให้บุญต้องแบ่งทำบุญ เพื่อตัวเองบ้างแล้วก็สร้างกุศลคือความฉลาด คือการรักษาศีล เจริญสมาธิปัญญาพวกนี้ เราต้องรีบทำการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาต้องรีบ พอยิ่งอายุมากมัน จะยิ่งทำยาก นั้นผู้สูงวัยต้องข้อที่หนึ่งต้องรู้จักหมั่นสร้างบุญกุศลเพื่อตนเอง สองเป็นคนไม่ลำเอียง เป็นพ่อเป็นแม่ห้ามลำเอียงเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายห้ามลำเอียง ถ้าลำเอียงมานี่ บางครั้งเป็นเรื่องใหญ่ ลูกหลานทะเลาะกันขึ้นโรงขึ้นศาลก็มีตัวเองก็ลำบาก ลูกหลานก็เกลียด อย่างเช่นเคยเห็นหลายครอบครัวแบ่งสมบัติให้ลูกไม่เท่ากัน เป็นเหตุให้ลูกหลานทะเลาะกัน ฟ้องร้องกันพี่กับน้องตัดขาดพี่ตัดขาดน้องกัน นี่แหละถ้าผู้ใหญ่ลำเอียงเป็นอย่างนั้น เป็นการทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว นอกจากเขาจะทะเลาะกันแล้วตัดขาดกันแล้วบางทีตัดขาด จากผู้ใหญ่ด้วยแหละ ถ้าพ่อแม่แบ่งสมบัติไม่เท่ากันก็ บางทีเขานับถือไม่นับถือเป็นพ่อเป็นแม่เลยก็มี ปู่ย่าตายายก็เหมือนกัน ต้องไม่ลำเอียง การให้ข้าวของเงินทองแก่ลูกหลาน ก็ต้องคิดก่อน ต้องให้ให้เท่าๆกันหรือมีวิธีให้ อย่าลำเอียง อีกจุดหนึ่งที่ผู้ใหญ่ชอบเป็นนะ คือคน รักจะอยู่ไกล คนชังจะอยู่ใกล้อันนี้มันเป็น กิเลสมันหลอก บางทีลูกหลานอยู่ไกลๆมาเยี่ยมแล้วก็ดีอกดีใจมีอะไรก็ให้หมดอะเงินทองขนให้หมดเลย ช่วยเหลือทุกอย่าง ต้องการอะไรขนให้หมดเลยขายไร่ขายนาให้ก็มี ส่วนลูกที่ดูแลทุกวันหาข้าวให้กินซักเสื้อซักผ้า ทำความดีอยู่หลายปีห้าปีสิบปีหรืออยู่ด้วยกันตลอด กลับไม่ได้ไม่ได้รับ สิ่งตอบแทนหรือไมตรีอย่างนั้นเหมือนกับลูกคนไกล อันนี้เกิดจากผู้ใหญ่ไม่เท่าทันอารมณ์ บางทีคนอยู่ใกล้ทำผิดใจเล็กน้อย แต่ว่ามันก็ไป เอาเรื่องนั้นมาคาใจไว้ก็พลอยเกลียดคนอยู่ใกล้นั่นแหละ มีเงินมีทองก็ไม่ให้ก็ให้คนไกล มีข้าวมีของก็ไม่ให้ให้คนไกล ทั้งที่คนไกลไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ดูแลไม่ได้ช่วยเหลือ แต่ธรรมชาตินานๆเจอกันทีมันก็รักใช่ไหมล่ะ แต่คนอยู่ใกล้เนี่ยบางทีลูกหลานทำผิดใจนิดเดียว แต่วางไม่เป็นก็เอาเรื่องนั้นเราเป็นเรื่องใหญ่ก็เกลียดคนอยู่ใกล้นั่นแหละ อันนี้เป็นกันเกือบทุกครอบครัว นั้นผู้ใหญ่นี่ต้องเป็นผู้หนักแน่นมีเหตุมีผล อดทน เมื่อเห็นเหตุเห็นผลแล้วก็เป็นผู้ไม่ลำเอียง จึงจะยังความสุขให้ตัวเองและลูกหลาน นี่ก็สอนเป็นคนไม่ลำเอียง สามเที่ยงแท้พรหมวิหาร พรหมวิหารหมายถึงเมตตาธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีเมตตาเป็นตัวนำ คำว่าเที่ยงแท้พรหมวิหารคือเป็นผู้ตั้งอยู่ในเมตตา ถ้าผู้ใหญ่ตั้งในเมตตานะ ลูกหลานเข้าใกล้ เข้าใกล้แล้วก็สบายใจ บางคนบ่นเนี่ยแหละลูกหลานไม่มาใกล้เขาจะมายังไงมาทีไร มันร้อน มีแต่ด่าเขาเขาก็หนีเห็นไหม ต้องเป็นผู้มีพรหมวิหารสี่หรือว่าเที่ยงแท้พรหมวิหาร ข้อที่สี่ไม่รำคาญจู้จี้ขี้บ่น คนแก่เนี่ยเป็นเยอะนะ คือมันติดนิสัย อย่างเช่นผู้หญิงตอนแต่งงานใหม่ๆนี่ก็ น่ารักไม่เป็นคนที่บ่นหรอกรู้จักสำรวมวาจา ผู้ชายก็เหมือนกัน แต่พออยู่ด้วยกันไป มันก็มีอะไรไม่ถูกใจก็เริ่มบ่นนิดๆหน่อยๆบ่นไปบ่นมาก็กลายเป็นบ่นเป็นนิสัย ยิ่งลูกตัวเล็กๆก็ตี ตีก็ด่าก็คิดว่าเป็นเรื่องถูก พอตีพอด่าพอตีพอด่าบ่อยๆก็กลายเป็นนิสัย พอลูกโตมามีเย้ามีเรือนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ก็กลายเป็นคนแก่นิสัยไม่ดีทีนี้ พูดกับลูกหลานก็พูดไปด่าไป เนี่ยเยอะนะอาจารย์เห็นโอ้น่าสงสาร พูดไปก็ด่าไปพูดไปก็หน้าบึ้งไปพูดไปก็บ่นไป คือมันติดนิสัยตั้งแต่ด่าลูกตอนเป็นเด็ก ถ้าเรามาคิดดูนิดนึงถ้าเราเป็นลูกมีพ่อแม่อย่างนั้นน่ะเห็นหน้าก็หน้าบึ้งบึ้งแล้วก็ด่า ลูกเขาจะมีความสุขไหม นั่นคนแก่ต้องนึกถึงข้อนี้ด้วยบางทีเพราะความเป็นพ่อเป็นแม่เพราะความเคยชินอ่ะ มันด่ามาตั้งแต่เด็กก็ด่าสาดไปเลยทีนี้ ลูกมันก็ธรรมดาคนมีกิเลสพอด่ามันก็โกรธเหมือนกันนะจิตมันโกรธเองนะ ด่ามากๆมันจะต่อต้าน ก็เกิดจะก็เลยได้ว่ามาหาว่าลูกแข็งกระด้าง หาว่าลูกไม่อ่อนโยน แต่ที่จริงแล้วคน ทำให้ลูกแข็งกระด้างก็คือผู้ใหญ่นั่นแหละตามที่ดู พ่อแม่เปรียบเสมือนครูอาจารย์ การเป็นอาจารย์ไม่ใช่จะไปสอนเฉพาะปาก เราต้องเป็นตัวอย่างให้เขา กายต้องอ่อนน้อม วาจาต้องอ่อนหวานจิตใจต้องอ่อนโยนมีเมตตา เราเป็นแบบอย่างให้เขาถ้าเรามีกายอ่อนน้อมเคารพผู้ใหญ่ เด็กมันก็อ่อนน้อมตามเรานั่นแหละ ถ้าเราวาจาอ่อนหวานไม่เคยพูดคำหยาบกับลูก ลูกมันก็เลียนแบบเรานั่นแหละ นั้นเมื่อเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ต้องการกระทำก็ต้องเป็นครูเขา การพูดก็ต้องเป็นครูเขา เมื่อลูกอยู่กับเราถึงเราจะไม่ได้สอนอะไรมากมายนะถ้าพ่อแม่มีกายอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวานจิตใจอ่อนโยนประกอบด้วยเมตตา เด็กมันซึมซับเอานิสัยพวกนี้ไปโตขึ้นมันก็ดีเอง หลายๆครอบครัวที่ลูกไม่ดีก็เพราะว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยยัดเยียดความชั่วให้ ยัดเยียดยังไงตื่นมาก็ด่าแล้วเอาคำชั่วๆไปใส่หูเขา เอาโทสะไปใส่ใจเขา บางทีก็เพี้ยงเข้าเพี้ยงของตึงๆตังๆ เมื่อเขาเห็น ทั้งทางกายก็หยาบ วาจาก็ หยาบคายจิตใจก็มีแต่โทสะเด็กมันก็ซึมซับตอนนั้นก็ไป มันก็กลายเป็นคนหยาบขึ้นมา อืม นั้นผู้ใหญ่ต้อง ระวังตัวนี้ โดยข้อปาก <laughs> นะ ข้อที่สี่ไม่รำคาญจู้จี้ขี้บ่น ไม่มีใครชอบบ่นมั้งเนาะ <laughs> อาจจะไปบ่นยิ่งบ่นยิ่งเสียยิ่งบ่นยิ่งเสีย ทำนิ่งๆไว้แล้วลูกหลานเขารักเองเอาคนแก่ ข้อที่ห้าอดทนต่อเวทนา คือมันป่วยมันไข้เข้ามาเนี่ย โอ้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะความทุกข์อ่ะ ก็ต้องอดทนเอา มันต้องทนกันจนทนไม่ไหวจนตายนั่นแหละ บางคนปวดหัวเจ็บท้องก็ บ่นด่าลูกหลานก็มีนะว่าเขาไม่ดูแล มึงไม่เอายาให้กูกินมึงอะไรก็ว่ากันไปสารพัด บางครั้งก็ เราไม่ทันเวทนา นั้นมันความเจ็บความปวดเนี่ยเป็นเวทนาเนี่ยมันแก่มาเจ็บแข้งเจ็บขาปวดอะไรมันก็เป็นธรรมชาติ ต้องมีความอดทนพยายามประคับประคองสังขารไปเท่าที่อดทนได้ ทนไม่ไหวมันก็ตายเท่านั้นเนี่ยไม่มีอะไรมากหรอก นั่นต้องมีผู้อดทน ผู้มีอายุ เราทนเวทนาสุดท้ายก็ต้องหกแสวงหาความสงบ เมื่อเราต้อง อาศัยบุญกุศลไปเกิดในภพต่อไปหรือไม่อยากเกิดก็ต้องปฏิบัติจนหมดกิเลส นั่นควรจะแสวงหาบุญกุศลหรือความสงบเป็นสำคัญ ข้อที่หกแสวงหาความสงบนี่แสวงหาความสงบจากกิเลส ให้เป็นคนมีศีล มีสมาธิ มีปัญญาพูดง่ายๆก็รีบปฏิบัติธรรมนั่นแหละ รีบปฏิบัติธรรมขนขวายแสวงหาความสงบของจิต ละกิเลสอย่างน้อยเป็นโสดาบันได้ยิ่งดี พระโสดาบันเนี่ยก็สงบเยอะแล้ว แสวงหาความสงบจิตใจจะได้ร่มเย็น ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ และถ้าบุญบารมีถึงอาจจะเป็นชีวิตตสมาธิสีบรรลุธรรม ตอนตายพร้อมกันไปเรียกว่าตายได้กำไร ผู้สูงวัยบางคนไม่ได้แสวงหาความสงบนะ เห็นเยอะเกษียณมาแล้วก็ผู้ชายบางทีก็โอ้ยถอนทุน มีกิ๊กมีกั๊กมีหนูเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เยอะเหมาะ ตอนยังไม่เกษียณตอนอายุนี่ก็ยังดีๆอยู่ญาติอาจารย์ก็มี แต่พอเกษียณมาแล้ว กลายเป็นคนขี้เหล้าก็มีนะจากก็ไม่เคยกินเหล้า ไม่เคยเข้าบ่อนก็เข้านี่เขาเรียกแสวงหาบาป ผู้หญิงก็มี เข้าบ่อนเข้าอะไร แล้วว่า เบื้องต้นตั้งแต่เด็กมาถึง เป็นผู้ใหญ่ดีหมด <laughs> แต่ไม่เสียตอนแก่ก็มีบางคน โอ้ยในเสียถ้าเป็นมวยก็เรียกเสียยกห้า เราต้องรักษาความดีให้คงทน ก็อายุเยอะแล้วให้แสวงหาความสงบ ความสงบคือพระนิพพานนั่นแหละเป็นเป้าหมายของชาวพุทธของเรา เอาวันนี้ได้เอาธรรมะของผู้สูงวัยมาพูดให้ฟังเพื่อเตือนสติกัน แล้วก็พยายามประคับประคองให้มันอยู่ในธรรมะหัวข้อนี้ เพื่อเราจะได้มีความสุขลูกหลานก็จะได้เข้าใกล้ก็จะได้ไม่หนี ลูกหลานได้มีความสุขทั้งเราทั้งเขานั่นแหละ มีหัวข้อ ธรรมะของผู้สูงวัยหนึ่งมันสร้างบุญกุศล สองเป็นคนไม่ลำเอียง สามเที่ยงแท้พรหมวิหาร สี่ไม่รำคาญจู้จี้ขี้บ่น ห้าอดทนต่อเวทนาและหกแสวงหาความสงบ